เพื่อนส่งดอกไม้ให้ปิ่นเก็จมณี มองผ่านๆไม่มีอะไร ซูมเข้าไปในการ์ด ทุกอย่างกระจ่างทันตา ช่วงนี้ต้องให้กำลังใจปิ่นเก็จมณีกันรัวๆ เพราะหลังจากที่มีข่าวออกมาว่ามีดารายุค เก้าสิบ เซ็นใบหย่ากันแล้ว แถมอดีตสามีเปิดตัวแฟนคนใหม่ออกหน้าออกตา คนก็โยงกันรุนแรงว่าเป็นคู่ของเจและปิ่น แม้ว่าทั้งสองคนจะยังไม่ออกมาเคลื่อนไหวใดๆ แต่หลายโพสต์ของปิ่นนั้นทำเอาทุกคนสงสัย เพราะทั้งคำคมบาดใจและขอกำลังใจกันรัวๆ ล่าสุด ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิ่นเก็จมณีได้ลง อินสตาแกรม สตอรี่ เป็นภาพดอกไม้ที่เพื่อนส่งมาให้พร้อมกับที่ปิ่นกล่าวขอบคุณสำหรับดอกไม้ช่อดังกล่าว ซึ่งเป็นดอกลิลลี่แซมดอกกล้วยไม้ โดยที่ดอกลิลลี่นั้นสื่อความหมายรักที่บริสุทธิ์อ่อนไหวและอ่อนหวาน อย่างไรก็ตามค่ะ สิ่งที่ทำให้ชาวเน็ตนั้นหูตาผึ่ง ก็คือข้อความในการ์ดที่ถ้าซูมดีๆ จะอ่านและแปลได้ว่า ขอส่งพลังบวกไปให้ ขอกอดแน่นๆ และจูบนานๆ ให้กับคุณแม่คนเก่งคนนี้ จากน้ำหวาน เป็นอันชัดเลยว่าตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนต่างก็เป็นห่วงปิ่น ไม่ว่าชีวิตของปิ่นตอนนี้กำลังเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคใดๆก็ตาม สิ่งที่เจอไม่ว่าจะเป็นจริงหรือแค่ชาวเน็ตคิดกันไปเอง แต่อย่างไรตอนนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้ทั้งเจและปิ่น ส่งพลังบวกไปให้เยอะๆนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ